ข้าว ไปกินข้าวก่อน
คำว่าพลังบุญนะ ถ้าหากเอาบุญนำทาง ธรรมะนำทาง
ดับเทียน
นะครับ
ครับดับเทียนชัย
ที่ดีนะครับ ในการเจริญก้าวหน้าตลอดไปนะครับ ผมต้องขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่าน
ไม่ได้เห็นอย่าง
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับ พี่น้องทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะนะครับหลายคนหลายท่านให้คำแนะนำหลายคนหลายท่าน
ทำเพื่อองค์ปู่ ไม่ได้เน้นคลิปนะคะ ค่ะก็มาเน้นช่วงตอนเย็นนะคะ แล้วก็รู้ไหม
FC นะคะ
องค์ปู่เหมือนกับไม่ให้แบตแอดแอนหมดนะคะ
ไปภูอยู่ไหนครับ
นะคะก็ยังงงเหมือนกันนะคะเพราะว่าแอดแอนบอกว่าจะมีแบต
พี่เสนอนไหนคะนี่
คลิปไหมเนาะช่วง
นี่ก็คงจะนอนในเต็นท์นะฮะ
อ๋อนอนในเต็นท์ไม่ไปนอนที่พักแล้วใช่ไหม
เนื่องจาก มันดึกแล้วก็
มันดึกแล้วไม่ต้องไปนอนแล้วเนอนนอนในเต็นท์ในรถก็ได้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวเรารออยู่ตรงนี้นะคะ บอสนาทีบอกว่ารอดับเทียนชัยก่อนนะคะยูทูบเบอร์นะคะ
ถ้าหากว่า
ค่ะยายสมอนเดินไปทางนู้นหน่อย เอออ้าว ค่ะ เดี๋ยวเราพูดคุยกันอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรารอดับเทียนชัยนะคะ
ไปขอขมา
แต่ว่า
ไปขึ้นไปเติมขอขมาเพื่อน
เรายังไม่ได้ถ่ายภาพเลย
ขอกราบขอขมาเพื่อนให้เรากราบเอาอะไรดับนะพี่ว่า
ไม่เหรอลุงผ้าเอสบอก
ไอ้ถาม
ลุงผ้าเอส
ไปที่อาจารย์สีพาไป
พาขอเลย
ครับที่จะพามขอขมาทั้งวันแล้ว
นี่ครับบรรจุใครเป็นคนดูแลครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามน้องแอนมาหลายปีน้องแอน สุดยอดไม่ทิ้งลุงพล
สวัสดี 150 ท่านนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
กันอีกนานใช่
ขอบคุณนะคะ คุณเพชรสมรนะคะ
เพราะว่า
ขอบคุณคุณก้อยให้สติกเกอร์ด้วยเด้อ
นะคะตอน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอให้รวยตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
นะคะก็แอดแอนก็เดินดูแล้วนะคะ เพราะว่าก็มีขยะเยอะพอสมควรนะคะ
ไปไหนมาไหนก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ
เสียงจะแหบแล้วนะคะเนี่ย เสียงจะแหบแล้วนะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ
ใจทุกคน
วันนี้ยายไลฟ์เป็นสิบสิบรอบแต่ไม่มีคนเข้ามาดูเลยนะคะ ไม่รู้ปิดการมองเห็นนานจัง เสือบอกว่าช่องยายมันไม่มีใครมองเห็นขนาดเขา ถ้าไม่พิมพ์เข้าไปหามันจะไม่เห็นนะคะ FC นะ ถ้าไม่พิมพ์หาช่องมันจะไม่เจอเลยนะคะ
ลุกเลยนะคะ
ตอนนี้โอ๊ยขนลุก
นะคะ
โอ้
มาถึงจุดนี้นะคะ คือวันสิ่งที่เรารอคอยนะคะ
เนี่ยชอบนกยูงไหมคะ FC นี่นกยูงสวยมากเลยนะคะ เขาทำเป็นดอกไม้แล้วก็เป็นปีกนกยูงลงมาข้างล่างนะคะ สวยมากเลยนี่นี่นะคะ กล้วยไม้ทั้งนั้นเลยนะนี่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  กล้วยไม้ทั้งหมดเลยนะคะ
คือยูทูบเบอร์เราก็ไลฟ์ค่ะ แต่ว่า เราก็ไลฟ์แบบ ไม่ได้ให้ทุกคน
ใครมือนิ่งๆมาแกะไอ้ปูผมหน่อยมือไม่นิ่งแล้ว
แกะอะไรคะ อ๋อแกะภู เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
สามใบก็ได้เออลุงสามใบก็ได้
ใจ ลุงป้าชนะใจ
จะกินอะไรดับเทียนชัย
อ๋อดับเทียน
ลุงป้าชนะใจตัวเองนะคะ
ติดไอ้นั่นสกอตเทป
ทำไมไม่เอาเชือกมัดเนาะทำกันแบบนี้ได้ไง เป็นจะกินยังไง สามใบพอลุงไปสามขีดแล้วก็ กดดับเลย สามใบ
เอาแค่เรียนชัยใช่ไหม
ใช่ครับ
ดับเทียนชัยนะคะ
ดับเทียนชัยก่อนนะคะ FC นะคะ พี่โก นั่นเอาพานอันนั้นขึ้นเก็บด้วย พานเงินต่อลิ้นน่ะ
เดี๋ยวลุงเขาจะทำ
อ๋อ
ลุงเขาจะ
ค่ะ ลุงกำลังจะดับเทียนชัยแล้ว
ลุงกำลังดับเทียนชัยมา